อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะ เช้านี้ ไม่ได้ตื่นตีสี่ไม่ได้ปั่นตีห้าฮะ ออกกำลังกาย ช่วงสายๆเขาฉลาก เมื่อคืนนอนดึก ภารกิจงาน เช้านี้ชมบรรยากาศ ด้านบนฮะ บรรยากาศยามเช้า
แต่คลิปที่
เช้านี้ เจอกัน เช้าที่แปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ดันเนินเบาๆนะ มากับ เพื่อนสมาชิกนะ หลอกเขามา หลอกมาทรมานนะ วันนี้พามาดูลิงฮะ
หมดกำลังใจละ
เป็นไง พี่เมย์นัดหกโมงฮะ หกโมงยังไม่ลุกจากออกจากบ้านเลยฮะ เดินรอซ้อมไป หลายคนเบี้ยวฮะ เจ้านายผมก็เบี้ยวฮะ
จะมาเพจก็ไม่เว้นอ่ะ
ผู้จัดการ เอช อาร์ ผมก็เบี้ยวฮะ โทรปลุกใครไม่มาเลย
แล้วเพื่อนมันก็มองหน้า
เช้านี้ หลอกได้สองฮะ ออกกำลังกายยามเช้า
เรียนเผ็ดเลยไม่ได้กินเลย
เขาฉลาก
พี่เลยไปสงบสติข้างนอกอยู่
ไป ไปดูอาการ เป็นไงบ้าง ถามดูสิ เป็นไงฮะ ยังสบายดีอยู่ไหมฮะ
ยังดีอยู่ค่ะเฮ้ยมีคนรองพื้นรองเท้าหลุดเหมือนหนูนั่นแหละเห็นไหม
เป็นไงฮะ เป็นไงครับลิงน้อยฮะ
ข้างกันเป็นลิงตลอดเลยอะ
เออ แก้มบอกสบาย
ตอนลงไม่เท่าไหร่ค่ะ
ดูพี่เมย์นะ
แต่ตอนขึ้นนั่นแหละ
ตอนขึ้นยิ่งสบาย
จะมาสองยงสองยอดเลย
เออมีสองยอดจัดไปสิฮะ
พี่แก้ม
ไป ไปแล้วฮะหญิงแก้ม อดีต เด็กน้อยหาเห็ดเมืองสกลนคร หาหน่อไม้หาเห็ด ภูพานฮะ ยิงเกม ไปแล้วเดินริ้วไปแล้ว แรงดีช่วงนี้แรงดี แก้มไปแล้ว ตัดมาอีกทางฮะ
อยู่ที่เดิม
แก้มอ้วนอยู่นี่ฮะ อันนั้นแก้มน้อยอันนี้แก้มใหญ่ฮะ ชวนออกกำลังกาย ไม่ค่อยเลยนะ ดูไว้ดูไว้ สมาชิกดูไว้ สุดยอดแล้วไป ยาวไป ช่วงนี้ หุบเรไรฮะ บรรยากาศร่มรื่นสบายๆยาวไป ดู ดูหญิงเมย์ เดินชิวเลย อันนี้ มาพร้อมกับรองเท้าใหม่ฮะ โฮกาโฮกา
อุ้ย
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
พี่เอจะอยู่กับเขาสองคน
เป็นไงฮะ โอ้ยยังชิวฮะดูหน้าก่อน แหมถ้าแม่เห็นคงจะยิ้มแก้มปริฮะ
ต้องให้แม่ดูแหละแม่ได้ภูมิใจ
นี่ สุดยอด ที่จะได้
ยิ่งกว่ารอบแรกพี่เอรอบแรกไม่ไหวอ่ะ
ข้าง เออ ข้างหลังเหน็บขวดเบียร์ สุดยอดแล้ว
เดินข้างหน้าขึ้นเขาค่ะ
ยิงแก้มนี่หายไปแล้ว อีกหนึ่งช่วงนะ ใกล้จะถึงยอดแล้วไป ทันละทันละ เป็นไงฮะ ไปเร็ว ไป เดี๋ยววิ่งขึ้นไปก่อน แล้วกลับมารับครับ ไป หลังจากที่ถึงยอดแล้ว วิ่งลงมารับเด็กๆฮะ ไป เป็นไงฮะ ชิวฮะ โอ้โห สุดยอดแล้ว เขาบอกว่าสองยอดวันนี้ กำลังจะยอดแรก ไม่ธรรมดา ใจเธอสู้มาก นี่เริ่มมีลมแล้ว ใกล้ถึงยอดแล้ว ดูฮะ
เริ่มมีลมคนก็ก็จะเป็นลมนะ
ยอดที่สองของชีวิตฮะ สุดยอดฮะเดินไปหลับไป เกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ เชิญชวนเพื่อนสมาชิกหน่อยฮะ ไปฮะ
มาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ
โอ้โห
รออยู่รอมาขึ้นด้วยกัน
นี่ แล้วเธอก็จะกลายเป็นรุ่นพี่นะฮะ ไปนะฮะ ท้ายขบวนฮะ คุณน้องเมย์ สุดยอดจริงๆ และแล้วฮะ เธอก็ทำได้ฮะ เขาฉลาก สิวสิว แค่ปลายจมูก
ถึงแล้วทำกันอะไรก็ได้ถึงแล้ว
นี่ ไม่ธรรมดาไปดูบรรยากาศด้านบนโอ้ย
เย็นมากเลยเพชร
เย็นมากเลยอ่ะ ชิลมากเลย
แตกต่างจากเมื่อกี้
โอ้ย ยังฟินเลย เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวไปดูน้องแก้มกันฮะหาน้องแก้มกันฮะ โอ้โหคุณแก้ม นั่งไขว่ห้างรอแล้ว โอ้โหเป็นไงจ๊ะ
วันนี้
สุดยอดยังชิล
มาถึงเร็วกว่ารอบนั้นไหม อือหือ นี่หมอมาชอบถ่ายรูป
สวยงาม เหมือนเดิมฮะ เขาฉลากศรีราชา ไม่มาไม่รู้ฮะ เสร็จสิ้นภารกิจฮะเขาฉลากฮะ
เป็นร้อย ไปก๋วยจั๊บต่อเพชรก๋วยจั๊บค่ะ
จัดไปฮะ
พร้อมแล้ว ของกินพร้อมแล้ว
ไปเดี๋ยวพากาแฟด้วย ไปนะฮะยิงแก้ม ไปนะ โอ้โห มาแล้วฮะมาแล้วฮะ แรงมากแรงมาก เอมมี่ฮะ เป็นไงฮะยอดแรกในชีวิตสุดยอด เยี่ยม น้องบอกเกือบตาย เกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ
วันนี้ฉันเหนื่อยที่สุดเลยเนี่ย
แต่ละคน มีแต่โดนหลอกมาทางนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ต้องมีครั้งแรกก่อนนะครั้งที่สองไม่ต้องฮะ
โดนหลอกมาแล้วก็แข็งแรงสุขภาพดีก็ ยอมให้หลอกดีกว่าพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเต็มใจให้หลอกฮะ ถ้าหลอกมาแล้วดีกับตัวเองฮะ สุขภาพดีไม่มีขาย ไป
อย่างวันนี้หนูขึ้น
เอาอู้ บุย
รู้สึกว่าหนูมารอบนี้มันไม่ไกลเท่ารอบก่อน
เมนบอ เป็นได้คืออยู่หรอวะ
เคยอยู่ค่ะ
คือไหม คืออยู่ค่ะ ไป ดูฮะ เด็กๆแค่มารอบที่สองฮะ ฟิตถึงขั้นวิ่งฮะ ตามไม่ทันเลยฮะ สุดยอดแล้ว โอ้โห ให้ดูฮะ ฟิตแค่ไหน เราวิ่งลง สุดๆฮะ
ก็ปากชนกัน
ดูดู แต่ละคน สุดยอด สนามที่สองฮะ ไม่ธรรมดาฮะ วิ่งลงแล้ว เอล เอส ฮะแต่พุงโอฮะ สุดยอด ไม่ธรรมดา